คุณบุญทงเป็นไงคุณบุญทง
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
ดีขึ้นค่ะอาจารย์ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมารู้สึกดีขึ้นมาก
อ่า
จาก
เออดี
เพราะว่า จากที่พูดขอเกี่ยวกับโควิดทั้งครอบครัวเนี่ยแหละ
อ่า
ในครอบครัวก็หายกันหมดทุกคนสุขภาพ
โอ้ฮาเลลูยา นะ
แต่ว่าหนูได้ทานยาแค่มื้อเดียวเอง
โอ
ยาพา
้
นอกนั้นคือไม่ได้กินเลยหมอไม่จ่ายเลยแค่รอดูอาการแค่นั้น
อ่า
แล้วก็กักตัวให้ครบ14 วันหนูก็ไม่มีอะไรเลยดีขึ้นหมดเลย
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
ค่ะแล้วก็
อัศจรรย์อัศจรรย์
สิ่งที่อัศจรรย์กว่านั้นเพราะว่าพี่อีทนึกว่าเป็นลูกสาวจริงๆลูกชายน่ะ แต่ว่า พอถามไปถามมาเขาเป็นตุ๊ด
อ๋ออ่า
ว่ามีหนทางช่วยได้นะพระเจ้าช่วยได้อะไรเงี้ยได้เหรอพี่อีทยังขอ นะเพื่อขอ จากวันนั้นน่ะ นอนร้องไห้ว่าแม่ขอเขาเป็นผู้ชาย ลูกชายนะนอนร้องไห้ในโรงพยาบาล จากผมยาวแม่ขอตัดผมเป็นชาย เดี๋ยวนี้น่ะเมื่อเช้าน่ะ เดี๋ยวนี้เครื่องแต่งตัวแต่ก่อนขอเป็นกระโปรงเดี๋ยวนี้ไปหาแม่ขอเป็นกางเกงหล่อ
โอ้
ๆยอดเลยพระเจ้า
นะก็อธิษฐานต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นชายสามศอก
โอ้จาก ค่ะ จ้าหนูขอเป็นอย่างนั้นเลยหนูอธิษฐานทุกเช้าแล้วก็เย็น
เออ ใช่
บ้าน ออกมาทำงานข้างนอก หนูก็จะสวดคัมภีร์ทุกเช้าแล้วกลับเข้าบ้านหนูก็จะสวดคัมภีร์ทุกก่อนนอน
พระเจ้าก็ฟังเรา อ่า
ค่ะ
นะ ดีดีแล้วก็ขอเรื่องอื่นด้วยนะ
อะไรนะคะอาจารย์
ขอเรื่องอาชีพ
ค่ะ
ขอเรื่องการเงินขอได้นะคะ
ค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ต้องเกรงใจพระเจ้าว่าโอ้ขอไปตั้งห้าอย่างแล้วเกรงใจไม่ต้องค่ะอยากขออะไรก็ขอ
<laughs> แต่เมื่อวาน จากมาขายของเงียบๆกันอยู่หนูก็ขอแล้วแหละแต่พี่อีทพูดให้อีกอุ้ยจากเงียบๆลูกค้ามาขายของเกือบหมดเลย
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
จากหยุดไปเกือบเป็นเดือนเนี่ยจากปกติคนเขาจะกลัวคนที่เป็นโควิด แต่นี่เขาแบบมายินดีกับเราบอกว่าอุ้ยดีด้วยหายแล้วเรามีภูมิคืนแล้วอย่างเงี้ยมีแต่คนอยากเข้ามาไม่ใช่ตอนแรกนึกว่าเขาจะกลัว
อ๋อ เออเออ
ขอพระเจ้าพระเจ้าช่วยจริงๆหนูขอให้ลูกค้าเข้ามาเหมือนเดิม
เออ เออหนูขายอะไรคะ
หนูขายพวกส้มตำแล้วก็ต้มยำแล้วก็พวกยำเนี่ยแหละค่ะอาจารย์
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ได้ได้ได้ ได้ค่ะ
ดีดีดี
อีกอันนึงที่ปาฏิหาริย์มากที่แบบว่าหนูไปจับเด็ก3
ค่ะ
คนน่ะที่เขาฉี
อ๋อ
ดยาให้แล้วหาเส้นเลือดไม่ได้เอาเลือดไม่ได้เลย
เออ
เขาร้องแบบเจ็บมากเลยอ่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยอธิษฐานพระเจ้าหนูไปจับขาให้ คุณหมอบอกว่าจับขาน้องไว้หน่อยหนูก็อธิษฐานบอกว่าข้าพเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ขอให้เจาะเลือดน้องได้เลยครั้งนี้ครั้งเดียวให้ได้เลยให้ไหลมาเลยแป๊บเดียวเสียบเข็มไว้อะเลือดน้องไหลออกได้2 หลอดเลยอะ
โอ้
แค่คนเดียวนะอาจารย์3 คนเจาะแบบสภาพเดียวกันหมดเลยเจาะหาเลือดไม่มี
โอ้เจาะ
เจาะทั้งขาทั้งแขนหมดเลย
ทุนหมดเลยโอ้ย
อันนี้ได้หมดเลยเด็กแค่8 เดือนแล้วก็เด็ก2 ขวบ2 คน
อ๋อขอบคุณพระเจ้า
ของพระเจ้า
ถือว่าเก่งมากแล้วเนี่ยเพิ่งรู้จักพระเจ้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองมั้ง
ยังไม่ถึงเดือนประมาณ ก่อนหนูเป็นโควิดเนี่ย
อ่า
เป็นโควิดเสร็จแล้วหนูค่อยมารู้จักพระเจ้า
นะ อ่า